และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine Studio ช่องสาระความรู้และความบันเทิง ที่จะเสิร์ฟให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ชื่อนี้พอได้ยินแล้วท่านผู้ชมก็คงจะเป็นที่รู้จักกันดีใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นบริเวณดินแดนอาถรรพ์อันเป็นที่ล่ำลือกันว่าเต็มไปด้วยความลี้ลับ ความพิศวง มันเป็นดินแดนที่กลืนกินชีวิตมนุษย์ และเรือเดินทะเลเป็นจำนวนมาก และเครื่องบินที่โชคร้ายที่บังเอิญผ่านเข้าไปในบริเวณนั้น ก็อาจจะหายสาบสูญไปอย่างไม่มีร่องรอยให้เห็นกันอีกเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เริ่มตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มาจนถึงณปัจจุบัน เครื่องบินจำนวนกว่า หนึ่งร้อย กว่าลำ และเรือเดินสมุทรจำนวนอีกมากมาย ได้หายไปในบรรยากาศและพื้นที่ทะเลของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแห่งนี้โดยไม่มีร่องรอย ชีวิตมนุษย์ที่หายสาบสูญเป็นจำนวนมากมากกว่า หนึ่งพัน คน ในระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ได้หายไปพร้อมกับยานพาหนะ โดยไม่มีซากศพแม้แต่รายเดียว หรือเศษชิ้นส่วนใดๆของเรือ หรือเครื่องบินที่หายไปก็ไม่มีเหลือให้เห็น การหายสาบสูญของเรือ เครื่องบิน และชีวิตมนุษย์ ในบริเวณดินแดนสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ยังคงเป็นปรากฏการณ์อยู่ณต่อไป และมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ชาติต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสูญหายเหล่านี้ ต่างก็พยายามดำเนินการค้นคว้า และก็หาสาเหตุแห่งปรากฏการณ์อันประหลาด และลึกลับนี้อย่างเร่งด่วน แต่ก็ไม่มีใครสามารถบอกสาเหตุและหาทางป้องกันได้จากภัยที่เกิดขึ้นในบริเวณท้องทะเลแห่งนี้ นี่จึงเป็นปรากฏการณ์ประหลาดที่เหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจริงๆบนโลกของเรา ณ บริเวณที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมปีศาจเบอร์มิวด้า โดยสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเป็นพื้นที่สมมุติทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านตารางกิโลเมตร หรือ สี่จุดสี่ แสนตารางไมล์ อยู่ระหว่างจุดสามจุดได้แก่ เปอร์โตริโก ปลายสุดของรัฐฟลอริดา ในสหรัฐอเมริกา และหมู่เกาะเบอร์มิวดา ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก และดินแดนในการปกครองของสหรัฐราชอาณาจักร มีพื้นที่ครอบคลุมช่องแคบฟลอริดา หมู่เกาะบาฮามาส และหมู่เกาะแคริบเบียนทั้งหมด แต่แนวคิดที่เป็นรู้จักกันแพร่หลาย เนื่องจากปรากฏอยู่ในงานเขียนเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้ระบุไว้ว่าจุดปลายสุดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ได้แก่ชายฝั่งแอตแลนติกของไมอามี่ ซานฮวน บนเกาะเปอร์ติโก และเกาะเบอร์มิวดาด้วยเหตุว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นตามแนวชายฝั่งด้านใต้โดยรอบของหมู่เกาะบาฮามาสและช่องแคบฟลอริดาพื้นที่ดังกล่าวเป็นหนึ่งในเส้นทางของการเดินเรือพาณิชย์ที่หนาแน่นที่สุดโดยมีเรือผ่านพื้นที่นี้เป็นประจำทุกวันมุ่งหน้าไปยังท่าในทวีปของอเมริกาทวีปยุโรปและหมู่เกาะแคริบเบียนเรือสำราญที่ผ่านพื้นที่นี้ก็มีมากเช่นกันหรือเรือท่องเที่ยวเองก็มักจะมุ่งหน้าไปกับระหว่างฟลอริดากับแคริบเบียนเป็นปกตินอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ซึ่งมีการสัญจรทางอากาศอย่างหนาแน่นทั้งอากาศยานพาณิชย์และส่วนตัวซึ่งมุ่งหน้าไปยังฟลอริดาแคริบเบียนและทวีปอเมริกาใต้ซึ่งเหตุการณ์ประหลาดอย่างที่ไม่น่าเชื่อไม่น่าจะเป็นไปได้มักจะเกิดขึ้นกับเรือหรือเครื่องบินที่ผ่านเข้าไปในบริเวณนั้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจากสถิติของบริษัทรับประกันภัยเรือเดินสมุทรพบว่านับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีเรือในประกันของบริษัทจำนวน หกสิบ ลำ รวมผู้โดยสารกว่า เก้าร้อย คน ได้หายสาบสูญไปในบริเวณน่านน้ำเบอร์มิวดาโดยเฉพาะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเรือทะเลเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ได้หายไปอย่างลึกลับเป็นจำนวน สิบห้า ลำ และทั้ง สิบห้า ลำนี้ก็ไม่มีการส่งสัญญาณวิทยุขอความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากๆและน่ากลัวที่สุดเพราะเรือทั้ง สิบห้า ลำนั้นเป็นเรือขนาดใหญ่มีอุปกรณ์เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ช่วยในการเดินเรือแบบทันสมัยเช่นวิทยุเรดาร์นำร่องและอุปกรณ์อื่นๆซึ่งการค้นหาเรือที่หายสาบสูญไปได้มีการค้นหาเป็นเดือนๆแต่ก็ประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงไม่พบแม้แต่เงาหรือเศษซากของเรือนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่ได้จากบริษัทประกันภัยของเอกชนที่ต้องจ่ายประกันไปจนบริษัทแทบล้มละลายเรือเดินทะเลที่หายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาส่วนมากจะเกิดขึ้นในบริเวณที่เรียกว่าทะเลซากัสโซและสาเหตุที่ท้องมหาสมุทรแห่งนี้มีนามว่าทะเลซากัสโซก็เพราะอาณาเขตบริเวณนี้อุดมไปด้วยสาหร่ายชนิดหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าสาหร่ายซากัสซัมสาหร่ายชนิดนี้เป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือเป็นอย่างยิ่งและเหตุการณ์ประหลาดลึกลับมักจะมีต้นตอมาจากทะเลซากัสโซเสียเป็นส่วนมากชาวฟินิเซียนโบราณซึ่งเคยใช้เรือเดินทางผ่านท้องทะเลมหาตภัยแห่งนี้มาตั้งแต่หลายพันปีก่อนได้บันทึกปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆไว้เป็นจำนวนมากพลังลึกลับในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาท้องทะเลซากัสโซ มีอาณาเขตบริเวณกว้างใหญ่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกบริเวณแห่งนี้จะเต็มไปด้วยสาหร่ายทะเลลอยฟองเต็มไปหมดเมื่อตอนที่โคลัมบัสแล่นเรือผ่านท้องทะเลแห่งนี้เป็นครั้งแรกกะลาสีเรือต่างตื่นเต้นที่คิดว่าเรือคงแล่นเข้าใกล้ชายฝั่งแห่งใดแห่งหนึ่งแต่ยิ่งแล่นเรือต่อไปอาณาเขตของสาหร่ายแห่งนี้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นและก็ไม่มีวี่แววที่จะผ่านกองทัพสาหร่ายพวกนี้ไปได้และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ประจำทะเลซากัสโซ ก็คือภูเขาทะเลซึ่งภูเขาทะเลพวกนี้มักจะอยู่ใต้น้ำแต่มีส่วนยอดแบนราบโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำเล็กน้อยมองดูคล้ายเกาะแต่ไม่มีพืชพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นนอกจากตะไคร่น้ำที่เกาะอยู่เท่านั้นเองทะเลซากัสโซไม่เพียงแต่เป็นท้องทะเลที่เต็มไปด้วยสาหร่ายยากแก่การเดินเรือเท่านั้นแต่ความล่ำลือความพิศวงในความสะพรึงกลัวของมันได้ถูกกล่าวขานกันอยู่เสมอบ้างก็เชื่อว่าเป็นทะเลแห่งความหายนะหรือสุสานของเรือเดินสมุทรบ้างก็ว่าเป็นสิ่งสถิตของภูตปีศาจทะเลหรือบ้างก็ว่าอาจจะมีเอเลี่ยนอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นก็เป็นได้หรืออาจจะมีสัตว์ร้ายดึกดำบรรพ์เรื่องราวต่างๆที่พวกชาวเรือชอบนำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับท้องทะเลเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนถูกยึดนิ่งสงบรวมอยู่ในใจกลางของทะเลซากัสโซตั้งแต่สมัยการเดินทางโดยทะเลของพวกฟินิเซียนไวกิ้งโรมันหรือแม้แต่เรือต่างๆในสมัยกลางยุโรปพวกเหล่านี้เชื่อว่าเรือเหล่านี้ลอยรวมกันพร้อมด้วยสมบัติมหาศาลที่บรรทุกอยู่เหตุที่ไม่จมเพราะว่ามันมีสาหร่ายเป็นจำนวนมากรองรับอยู่ข้างใต้ของเรืออยู่นั่นเองซึ่งมนุษย์ผู้ค้นพบท้องทะเลแห่งนี้ที่เป็นพวกแรกคาดว่าน่าจะเป็นพวกฟินิเซียนเพราะเป็นเวลาหลายพันปีที่พวกเขาเหล่านี้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกสู่อเมริกาหลักฐานที่ปรากฏคือรอยแกะสลักบนแผ่นหินของพวกฟินิเซียนที่พบอยู่ในประเทศบราซิลขณะนี้และศิลาจารึกในสุสานฝังศพของพวกคาร์ทายิเนียนเมื่อราวๆห้าร้อยปีก่อนคริสตศักราชระบุไว้ว่าเรือกู๊ดนิวซึ่งเป็นเรือลากจูงเครื่องดีเซลซึ่งได้ทำสงครามกับพลังลึกลับในสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าและสามารถลอดพ้นอันตรายมาได้เหนือท้องทะเลแห่งนี้มีแต่ความอ้างว้างเงียบเหงาคล้ายกับสุสานใหญ่ที่มองจรดขอบฟ้าไปทุกด้านไม่มีแรงลม พอที่จะพัดเรือให้แล่นไปได้ใต้พื้นน้ำเต็มไปด้วยสาหร่ายอย่างหนาทึบซึ่งยึดเรือทั้งหลายให้หยุดนิ่งอย่างกับกำลังมหาศาลของหนวดปลาหมึกแต่หลังจากสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าดินแดนอาถรรพ์ที่เป็นปริศนาอันดับต้นๆของคนทั่วโลกมาเนิ่นนานก็มีนักวิทยาศาสตร์ต่างตั้งทฤษฎีเป็นข้อสันนิษฐานกับปริศนานี้มาหลายทฤษฎีมากๆแต่ก็ว่ายังไม่มีใครสามารถหาความจริงเกี่ยวกับดินแดนอาถรรพ์นี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดก็มีข่าวข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบ สิงหาปี สองพันสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์สามารถไขความลับสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าโดยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบการก่อตัวของแก๊สธรรมชาติโดยเป็นฟองก๊าซขนาดยักษ์ทำให้เรือและเครื่องบินเสียการควบคุมซึ่งศาสตราจารย์โจเซฟโมนาแกนหนึ่งในสองผู้วิจัยงานศึกษาไขปริศนาดังกล่าวเสริมว่าบริเวณนั้นมีก๊าซมีเทนเป็นจำนวนมากปะทุเป็นฟองก๊าซขนาดใหญ่แล้วแตกตัวเหนือบริเวณดังกล่าวเมื่อก๊าซเหล่านี้ขึ้นสู่พื้นผิวมันจะทะยานสู่อากาศและขยายตัวเป็นวงกว้างได้แล้วก่อตัวเป็นฟองก๊าซขนาดยักษ์และหากเรือลำใดแล่นผ่านมายังบริเวณนั้นแน่นอนว่าเรือลำนั้นจะเข้าไปอยู่ในฟองก๊าซมีเทนขนาดใหญ่จนทำให้เรือเสียการควบคุมและจมสู่ก้นมหาสมุทรในที่สุดและนอกจากนั้นยังมีรายงานที่ระบุว่าหากฟองก๊าซมีขนาดใหญ่มากๆและมีการครอบคลุมความหนาแน่นที่มีระดับสูงที่เพียงพอก็ยังสามารถทำให้เครื่องบินที่อยู่บนน่านฟ้าหรือบริเวณเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเสียการควบคุมและสามารถดิ่งตกจากฟ้าลงสู่มหาสมุทรได้อย่างรวดเร็วซึ่งทฤษฎีดังกล่าวเป็นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดณตอนนี้และอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าได้อย่างชัดเจนที่สุดดังนั้นจึงไม่แปลกหากที่เรือหรือเครื่องบินหลายลำจะเสียการควบคุมก่อนถูกดูดกลืนให้จมลงสู่ท้องทะเลได้อย่างไร้ร่องรอยเพราะถ้าหากบริเวณนั้นมีก๊าซมีเทนเป็นจำนวนมากก็จะสามารถมีพลังมหาศาลที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจมลงสู่ก้นมหาสมุทรได้อย่างง่ายๆและผมเชื่อได้เลยนะฮะท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยก็คงอาจจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าเจ้าวัตถุต่างๆที่เคยจมลงสู่ท้องทะเลนั้นมันหายไปไหนและทำไมไม่มีใครเคยค้นพบเศษซากของเรือและเครื่องบินที่สูญหายเลยสักครั้งนั่นก็เป็นเพราะว่าไม่เคยมีใครกล้าเดินทางเข้าไปในบริเวณดังกล่าวและนักสำรวจที่เคยเดินทางเข้าไปเพื่อตรวจสอบความเป็นจริงตรงบริเวณสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าก็ไม่เคยมีใครรอดชีวิตกลับมาเพื่อให้ข้อมูลใดๆอีกเลย ก็สำหรับเรื่องเมอร์บิวด้านะครับ ก็ยังเป็นปริศนาและเป็นเรื่องน่ากลัวอยู่จนถึงณตอนนี้ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ กับข้อมูลเหล่านี้ที่ทางนักวิทยาศาสตร์ได้สรุปหรือแก้ข้อสงสัยปริศนาให้เราเนี่ยได้แค่บางส่วนครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แก่ช่อง Jasmine Studio ด้วยนะฮะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้า บ๊ายบายครับ ผมจุกกู